รู้ ครูเขาก็สิมีวิธีคัดกรองของเขาเนาะ พอคัดแล้ว คัดได้แล้วว่าเออเขาชัดเจนแล้วล่ะคือว่าเขาพิการทางการ บ่ได้แล้วต้องให้ผู้ปกครองรับทราบนำเด้ ถ้าผู้ปกครองคนใด บ่ยอมรับ บ่ให้โรงเรียนแก้ไขอิหยังให้
ให้คนบ่รู้
โรงเรียนก็เฮ็ดบ่ได้ ผู้ปกครองบ่ยอมรับ โรงเรียนก็สิมีเอกสารให้ผู้ปกครองเซ็นนะ ว่ายอมรับว่าลูกคุณเป็นจั่งซี้บ่ ให้โรงเรียนแก้ไขไปบ่ ผู้ปกครองยอมรับปุ๊บโรงเรียนก็สิส่งส่งเด็กคนนี้ไปไปหาหมอ ให้หมอตรวจเด้บ่แม่นว่า
ประมาณนั้น
รับโลดเดะ ต้องไปให้หมอเป็นเป็นคน ตรวจอีก
เออปกครอง
ว่าอีหลีบ่บกพร่องอีหลีบ่ ถ้าผู้ปกครองบ่ยอมรับก็ไปบ่ได้ เอาเขาไปหาหมอบ่ได้ ผู้ปกครองต้องยินยอมต้องยอมรับก่อนว่าเออพร้อมที่จะให้โรงเรียนแก้ไขปัญหาให้ลูกจั่งซี้
อืม
ซั้นเราก็เฮ็ดบ่ได้โรงเรียนก็บ่มี มันสิมีขั้นตอนต่อไปอีก
อยาก อยากให้อย่างนี้เลย
ต้องให้หมอของของเขตผู้จับเขตบัญชีเฮาให้เป็น แต่ให้คุณ หาหาอย่างให้คุณ เขาเขาเจ้าสิมีแบบ
หมอคือ
เขาเอิ้นว่าแบบอิหยัง แบบทดสอบเด็กน้อยนะคือถ้าคือจั่งเราไปวัด ไอ คิว น่ะ แล้วเขาสิมีเครื่องมือของเขา
อ้าวบ่ได้บ่ได้อีหลีเพราะมันบ้านเราเข้าสมัยนั้นเนาะ
คือจั่งเขาขาย
เออ
ขายบ่ได้เดะ
สมัยนั้น
แต่ให้ผู้เขาขายบ่ได้
แต่ เพื่อนกับเพื่อนที่มันตาย มันก็เรียนถึงเนาะสมัยนั้น
เออ แต่ว่ายังคือเขาเรียนบ่ได้ซื่อๆแต่ว่าอย่างอื่นเขาเฮ็ดเป็น
เก่งเบิดคือกัน
เตะฟุตบอลก็เป็นวาดรูปก็ได้จั่งซี้
เออเออ แต่หมองนี่
แต่แต่อ่านบ่ได้
ได้
เออมันด้อยอย่างนี้
ตัว อัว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 
ที่ว่าถูกตัวเป็นจังซั่น
เรียนได้ ประมาณอยู่รถมันแบบ แต่บังคับมันหลายก็บ่ดีเลยนะ
อืม มันรู้สึกอยาก
มันอยากเอาเอง แม่กินก็บ่ได้บังคับ
เวลา
คือเอาเอง จะไปมันเออพาไป
อืม
บ่การเคยบังคับแล้ว บ่ได้ผล
อืม
เข้า ลำบากเป็นทุกข์ใจคือไปบังคับเขา
อืม ทำอะไรเท่าเดียว
เข้าเลยไป เขาก่อน มันอยากไม่เคยยังไง
อืม มันบอกแล้วก็อยู่ที่
มันยากเลย
บอกแล้ว
กิน ไปในเรียนไปที่
อืม
ไปมันก็ดื้อไปเรื่อย พอได้เห็นแม่มันไปก็เลยพูดแม่นะคุณแม่คุณแม่มานี่ เรียนอย่างโรงเรียนอันดีดี
อืม
มันอย่างเรียนไหนอยู่มันแบบมือมันจะอยู่เพราะตั้งใจทั่วนะ พ่อโฟกัสมากับคุณแม่คุณแม่
อืม
ดื้อดื้อเขาทำงานไหมคุณครูทำค่ะแต่ดื้อ แต่พ่อโมส่วนโมดีมุดอยู่ใต้โต๊ะใต้เตียงไป้
อืม โอ
มันกี่ประเด็น
อืม
แบบมันเป็นคนเป็นสัน
อืม
เป็นเอื้อนบอกบอกนะ แม่แก่ตะกี้เอื้อนหลานแล้วบอกบอกวิ่งหลังใช่ไหม
อืม
มันเป็นวิธีไปเด้อ ได้มันสุดเครียด
อืม
เพราะว่ามันมันเมื่ออยู่ดีมาก ถ้าไปหามันก็ไปบนอยู่ใต้เสือผาเท้าผาตัวตาย
เย็นไป
เด่นแบบนี้ยางหัวไม่ยางกระมูเลย แต่ตามันก็มึงเท่าอยู่
เฮาสิไปใส่ย่านเรียนอยู่อืม
ถ้าเท่าอยู่ใส่ มันน่ะมุดไปมวนเกินผู้เฒ่าผู้ใหญ่เดียวหาเขาเห็นเป็นยากระบาด
เออตกใจไปแล้วมัน
เฮ้ย
มันแต่เนี้ยมันอยู่ที่มันฉลาดกว่าเฮาอาจจะคือ
คุณแม่คุณแม่มามาคุณแม่มานี่หนูจะฟ้องคุณแม่อีกมีอย่างอีกเนาะคือจะตัว
มันสิว่าลูกบ่ได้หนังสืออะเนาะสิฟ้องเฮา
เออ โฟกัสเรียนได้อยู่คุณแม่แต่ว่าซนซน
อืม
มันสิน่าพูด เออโอ้ย
เด็กน้อยดื้อมันสิฉลาดเขาว่า
ว่าแต่เดี๋ยวไปทำหวานช่วยไม่ว่าสิ
อืม
เออเขารู้อยู่เนาะวันนี้ใส่ลูกเขาเป็นไง
อืม
โง่เลี้ยงเขา แม่นี้
อืมอืม
พอเจอเพื่อนอีกคนนึงมาเนี่ยโอ้ยหัวระปวดหัว
ตาหูเองของเรื่องบานนะเรื่องตายของ
เลยค่ะเลย ก็จบพรแล้วก็หยุดหยุดเลยแล้วจะมีแค่สี่ปีก่อนนะ
อืม
หยุดไปเพิ่มหนึ่งเพิ่มใหญ่ๆเต็มๆแม่ก็เลยบ่เว้านำ ให้หยุด ไปสักพักก่อนเพิ่นว่า
อืม อืม
เป็นคนห่างเลย
เรียนเรียนสิไว้ประมาณ
เออ เด็กน้อยเนี่ยที่มันสิอ่าน สิอ่านออกเขียนได้ก็คืออยู่ช่วงมปสามเด้อ
ช่วงปสาม
อ่าปหนึ่งปสองปสามเนี่ยคือสิเฮ็ดหยังกับเขา ฟ้าวเฮ็ดนะ ต้องส่งเสริมต้องส่งเสริมช่วงนี้ แล้วพอถ้าเลยปสามขึ้นไป ยากอยู่ที่สิอ่านได้
อืม
ปหนึ่งว่าทันได้ก็ต้องปสองปสองว่าทันได้ก็ต้องมาเป็นปสาม คือในสามปีต้องให้เขาอ่านเขียนได้หลาย ถึงปสี่มากก็สบาย แต่ปสี่ก็เลยให้จับให้หยุดเลยก็ต้องเรียน
อืม
ต้องปหาว่าไรวิ่งว่าไรแล้ว ถึงตอนที่ว่าไรเอาก็รอดล่ะนั่นก็ได้
ขอร้องมาบอกเขารอดเหรอ
ให้คุณจำเข้ามันจะเรียนหลายอยู่ก็รอเขาก็เฮ็ดดีคือกันนี่ล่ะเขาอุดรที่
แม่นเขาเฮ็ด
มันก็ขึ้นกับลูกเขาคือเก่า
เขาเฮ็ดห้องเรียนอัน สายไม่ลอย
อืม
มาเรื่องปีแล้ว
ไม่ว่าอีกได้ไปเรียนอยู่ลูกเนาะ
ไม่ลอย
ลูกไอ้ ตำรวจบ้านเขา ลูกเอง ตำรวจที่เขาเนาะเขาให้ลูกเรียนเนาะตำรวจเนาะ
สายสายไม่ลอย
จักหมื่นหมดแล้วเราจ่ายไปตอนนั้น สามหมื่น ปีละสามหมื่นด้วย
นั่น
เบิดหมื่นสอง
เพื่อน
เบิดหมื่นสองแต่ละบอกเงิน ที่มองอันนี้ให้เขาเด็ก คือว่าเออว่า เรื่องไม่ลอย พ่ออยาก
ตำรวจ
พ่ออยากให้ลูกไปเรียนรู้แต่ว่าลูกบ่ไปมาบ่ไปมันย่านตาย
อืม
ลูกเลยว่า
มันว่ามันบ่มีแนวอย่างแค่หันยิ่งไปได้
มันสิไปเรียนคอมพิวเตอร์
จะมองทางคอยจะเปิดจะพาได้สูง
เป็นพอทหาร
มาสูงที่สวยคง ไม่ได้
ย่านตาย
ย่านตายมันว่า
ใจไม่รู้
ไม่พอเลย
ที่จะรู้ ไม่ได้ ไม่เคยไม่ได้
เวลาไปเรียน มันก็สิเรียนสิเป็นเรียนคอม เรียนมาแล้วสิมาเปิดร้านกิน
ไม่ต้องเรียนคอมก็ได้
เหรอ เรียนห้อง
เพราะว่าทำเป็นอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ มันทำเป็นมาตั้งแต่เกิดแล้ว
เป็นอย่างการใจมากกินข้าวข้าว
โอ้ ย
ขายเจ้า ไปดูกันเลยต่อเอาเรียนก็คือไปขับสองแสนมันได้เงินเสมอได้แม่ เป็นเห็นว่ามันดีดอก
เก็บใจไม่ไหว
เรื่องเราเรื่องไหนเจ้า
ก็กลับมา
เรียนให้เราได้เงิน รับสองหัวขายเจ้านะ
ฉันเสีย เลย
ลง
ก็เลยตำรวจสิคนลง
ใจได้
อันนี้แม่
สามสี่บ้านเรียนคอม
แล้วทำไมต้องเรียนก็ได้
เรียนแต่เรียนไปแล้ว
ใช่ แต่พวกอัดวิดีโอยังทำเป็นเลย สันไม่เป็นคนไม่ว่า ถูกใจไม่ว่า แต่ตา ยังโดนใจ
เดี๋ยวมาเรียนเกมรู้ไหมไอ้หมอน
ที่เสียไม่น่าเดินใจ
ไอ้หมอนมันไม่ได้โกงกับแม่ เออดื้อเนาะคือกันเนาะ กวนน้องนะ
หวาน มันเป็นคน
กวนให้น้องให้แม่ก็ให้อายุ
อีกลิกกรอบกรอบ
ปวดแค่ไหน
อะไรนะ
ถ้าใจ สั่งทนไม่ไหว
แม่ก็ให้แล้วน้องก็ให้
ก็ไปให้ดี
ถูกใจ อีกแล้วแบบนี้
นี่ไปเพียง